เคยได้ยินคำถามนี้ไหมครับ เวลาจะดูซิงค์ล้างจานเนี่ยครับ ซิงค์ล้างจานเนี่ยมีสะดือใหญ่สะดือเล็กมันต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ให้เก่ามาไขความลับให้ฟังนะครับ ไอตัวซิงค์ สะดือใหญ่อะครับเนี่ยครับดูหน้าตามัน หน้าตามันจะมีแบบนี้นะครับ มันสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้ ตัวนี้เหมือนเป็นตะกร้าไว้คอยเก็บเศษอาหารนะครับ ช่วยให้ ท่อน้ำทิ้งเนี่ยตันช้าลง แต่ถามว่าตันไหม ถ้าไม่ดูแลรักษาดีๆแม่งก็ตันเหมือนเดิม ทีนี้เราดูครับเนี่ยมันจะมีตะกร้าขึ้นมาเป็นสะดือใหญ่นะครับ ส่วนซิงค์สะดือเล็ก ก็คือตัวนี้ ก็คือรุ่นมาตรฐานปกติที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เนี่ยถ้าเราไม่ระวังเรื่องเศษอาหารที่ตกไปตามพื้นเนี่ยมันจะตันง่ายนะครับ ต่างกันแค่นี้เอง ตัวเกลียวข้างล่างตรงท่อน้ำทิ้งนี่ก็ขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดนิ้วครึ่ง ถ้าเพื่อนๆไม่ติดเรื่องงบประมาณนะครับ เลือกที่เป็นซิงค์สะดือใหญ่นะครับแพงกว่ากันนิดเดียว แต่ว่าช่วยป้องกันเรื่องท่อตันเนี่ยผมว่ามันคุ้มกว่าเยอะ อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาให้เก่าสวัสดีครับ